สิ่งที่แบงก์ชาติกับกระทรวงการคลังคิดไม่ตรงกัน
อืม
เรื่องดอกเบี้ยเนี่ย
ครับ
อืม
ผมว่าไม่ได้ตรงที่ไม่ตรงกันเนี่ยมันไม่ใช่ว่า ฝั่งหนึ่งจะลดอีกฝั่งหนึ่งไม่ลดแต่ว่าฝั่งหนึ่งนะต้องการให้ลดเร็ว
เร็วอืมเท่าไหร่เมื่อไหร่
เออ อยากให้ลดเร็ว
อืม
อีกฝั่งหนึ่งบอกว่าช้าหน่อยได้ไหมไม่ต้องรีบได้ไหมอ่าอันนี้อันนี้มันเป็นประเด็นตรงนี้
อืม อืมอืม อืมอืม
เท่านั้นเองเท่าที่ผมดูนะเรื่องเงินบาทแข็งอ่อนนะผมคิดว่าไม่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 น่าเป็นปัญหาในแง่ของการบริหารจัดการนะแบงก์ชาติเขามีระบบเขาดูแล้ว
อืม อืม ไป อ่าไม่ไปหาก็ไปคุยกับพี่ชัย
พาณิชภัณฑ์เหรอ
อ่าพี่ชัยพานิชสิเขาก็บอกไม่ได้แล้วนะเนี่ยผมคุณรู้ไหมแต่ผมรู้ว่าจบเยลแต่จบเยลแล้วรู้แค่นี้ได้ไงเนี่ย
เห็นเห็นแกบอกว่าพร้อมจะคุย
ไม่ไม่ไม่ถ้าถ้าถ้าอย่างนั้นเนี่ย
เออ
คุณพิชัยต้องตอบนะว่า
ว่า
ทำไมการส่งออก
อืม
แปดเดือนแรก
อืม
ถึงขยายตัว สี่เปอร์เซ็นต์
อืมอืม
แล้วการส่งออกในเดือนสิงหาเนี่ยขยายตัวถ้าผมจำไม่ผิดคือจะเจ็ดหรือแปดเปอร์เซ็นต์
เจ็ดเจ็ด เจ็ดอืม
ถ้าค่าเงินบาทมันแข็งแล้วมันทำให้ส่งออกไม่ได้ทำไมยอดส่งออกมันเพิ่มขึ้น อ่าเห็นไหมเอ้ย
อ๋อ
ผมตอบ
ถูกไหมมันก็ต้องมี
นี่คือการบ้านที่พี่โจใช่ไหมอ่า
เออใช่ไหมมันก็
ไอ้ยัย
มันก็ถ้าถ้าถ้าดีเบตกันก็เอาข้อเท็จจริงมาดูอ่ะเออก็นั่งกระทรวงอยู่ก็รู้อยู่อ่ะเออทำไมเออ
ครับ อ่า อ่า
อืมไม่แต่ว่ามาใหม่ต้องสร้างสร้างคะแนนน้อยต้องเห็น
ไม่ไม่ทำไม อ่า